ครับ อันนี้จะเป็นการแยกหมูให้ดูนะครับ สอนกันเห็นเลย นะครับ นี่ผมเปิดเฟซไปแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าเกมหมูนะครับ ขั้นแรกเลยเราเข้าเปิดโปรก่อนเลยครับ โปรเฉลย โปรขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาเข้าเกมนะครับ เกมหมู ช้านิดนึงครับ ตอนนี้นะครับมีหมูอยู่27ตัวนะครับ นะ เปิดโปรมา เราก็ไปที่คอกที่เราจะแยกนะครับ สมมุติ ผมจะแยกข้อ คอกนี้แล้วกัน แล้วก็ดูหมูนะครับว่าเราจะแยกหมูอะไรนะครับ เราสามารถย่อได้นะครับย่อเก็บไปเลยไม่ต้องไปสนใจมัน เรามาดูที่โปรอย่างเดียวนะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่มันเขียนว่า FBTHA Epic เนี่ยนะครับคือเว็บหมูคอกหมูนี่แหละครับ ที่เราจะแยกนะครับคลิกที่ตัว A ตัวสุดท้ายนะครับคลิกเฉยๆนี่เลยตัวที่2คลิกซ้ายคลิกขวา กด Copy มา ไปเปิดที่ Tool ไปที่ตัวนี้ Device นะครับ ไม่เอาทิ้งไปนะครับ ผมจะแอดมาใหม่ นะครับเริ่มแรกเลยแอดมาเลยนะครับ ผมจะเลือก แยกหมู8นะครับ เข้าไปที่รหัสความปลอดภัยตะกี้นี้ วางรหัสความปลอดภัยนะครับเนี่ยนะครับตัวนี้ ตอบโอเคนะครับ นี่เราก็ไปเลือก IP หมูก็คือติ๊กต่อไปเลยอันต่อไปจะเป็น ID หมูนะครับรหัสหมู เราก็ดู นะ ถ้าตัวเนี้ยถ้ามันเป็น0แสดงว่าเรายังไม่เคยจับนะครับคลิกเลย copy มาวางนะครับตัวแรก นะครับ ก๊อปเลยครับ เราจะจับตัวไหนเราก็ก๊อปเอาจะมีชื่อบอกของมันอยู่นะครับ ใส่ไป แต่จนกว่าจะครบครับเนาะ ผมแยก8 9 8ตัวแล้ว นะครับก็ไปเรื่อยๆ แยกร่าง8นี่มันจะไม่มี ID คอกนะครับ ถ้า5 7ไม่มี ID คอกให้ต้องเอา ID คอกเพื่อนมาใส่นะครับส่วน8นี่ไม่ต้อง คือเอา8ตัวเลยเราจะเอากี่ตัวก็ได้นะครับปกติ2ตัว3ตัวก็ได้นะครับ แยกทีเดียว8ตัวเลยนะครับ แยกหมูอะไรเอ่ยหมูเครื่องลายคามนะครับโอเคพอได้เสร็จปุ๊บเราก็ตอบโอเคไปนะครับตอนนี้มาตั้งค่าละ ตัวนี้มันตั้งอยู่101แต่ผมจะปรับของผมเองนะครับ จาก98นะครับ อันนี้ไปตั้งค่าแล้วนะครับที่ตัวนี้นะครับตัวที่2เนี่ยมันเขียนว่า setting ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเสร็จคลิกเข้าหมายถูก ตัวนี้เราเปลี่ยนค่านะครับตามที่เราจะต้องการที่เราจะนั่น ผมจะเปลี่ยนสัก ตามนี้ นะครับลองดูมันจะติดเยอะไหมนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันครับลอง ตั้งอีกอันนึง กดใช้นิดนึงนะครับ ตกลงมันจะเป็นธงแดงให้เรานะครับ เลือกไฟล์มานะครับไฟล์แยกร่าง8นะครับ open ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันจะมีทั้งหมด8อันนะครับหมู8ตัวแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตัวสุดท้ายไล่ไปเลย เอาเท่าไหร่ดี แล้วแต่เราอะครับผมเอา7ละกันนะครับ7ในของผมนี่คือ8ตัวจะไม่อายัดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะอายัดหรือเปล่าต้องคอยดูละ ตามครับทำตั้งแต่ล่างขึ้นบนนะครับเวลารันหมูมันก็ได้รันตั้งแต่ตัวแรกลงไปหาตัวหลังนะครับ เราไม่ต้องตอบโอเคนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็ตอบโอเคครับ โอเคไปเลยนะครับ มันจะมีพวก2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็จะมีเราก็จะมาดูได้เลยคลิกตรงเครื่องหมายบวกก็ดูนะครับว่า รันเสร็จหรือยังนะครับโปรรันหมู ติดเท่าไหร่เราก็เช็คดูได้ครับติดเท่าไหร่นะครับ เช็คดู1ตัว2 3 4นี่ก็อีก4 8 8บวก4 12 12บวก3 7 8 19 20 21โดยประมาณ แล้วก็ดูว่าเวลาติดไหม นับได้21นะครับ ของเก่ามี27 21ก็น่าจะประมาณ49 48โอ้ตกคณิตศาสตร์อีก มารีดูนะครับ refresh เกมทีหนึ่งครับ ดูสิ ได้กี่ตัว จาก27ตัวนะครับ ดู ได้47ตัว ติด18ก็20ตัวติด20ตัวนะครับ ยังไม่อายัดทำให้มันอายัดเนี่ยเปิดโปรขึ้นมาเลย กรณีของผมมันเปิดโปร challenge ขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยสามารถไปข้ออื่นได้เลย มันจะ รันให้บางทีโปรมันไม่โปรมันค้างเราต้องปิดออกให้หมดแล้วเข้าโปร challenge ก่อนแล้วเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ โชว์ตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับตัวเนี้ย นะครับ ทำเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง ได้ไหม ดูสิเหลือหมูให้เราจับไหม ไปจับหมูเข้ามา <laughs> ยังเหลืออีกตั้ง2ตัวขอได้ไหมลองดูครับว่ามันจะมากับเราอีกไหม2ตัวนี้ ปิ้งแยกร่าง8ทำเหมือนเดิมครับ ใส่รหัสความปลอดภัยเข้าไปนะครับ ตอบโอเคนะครับไปอันที่3นะครับเอารหัสหมูมานะครับ ยังไม่ จับมาเสีย ครับจึง ตัวที่2ผมให้แนะนำให้เอา2ตัวสุดท้ายครับเพราะว่า มันอาจจะมีการพลาดได้อาจจะจับได้2ตัวหรืออาจจะได้ตัวหนึ่งแล้วแต่กดธงเลยครับไม่ต้องไปตั้งค่าเลยนะเปิดมาเลยครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับแยกร่าง ครับ7เหมือนเดิมครับค่า <laughs> ตอบตกลงครับมาดูผลงานครับ ได้เท่าไหร่ จะติดไหมถ้าเกิดติดอันนี้ติดเยอะเนี่ยตัวนี้จะไม่ติดมันจะอายัดนะครับตัวที่2บัญชีคุณจะถูกอายัดโดยอัตโนมัติ แต่การตัวนี้ติดตัวเดียว ตัวนี้ก็จะช่วยได้ นะครับเลยบอกให้เอา2ตัวกันไว้ก่อนกันเหนียว <laughs> มาดูกัน นี่ติด3นี่ติด1ไม่ติดแล้ว บัญชีคุณถูกอายัดนะครับ ส่วนอันนี้ติด3ตัว ครับยินดีด้วยนะครับคุณเอาหมูได้สำเร็จนะครับอันนี้ก็เหมือนกันยินดีด้วยนะครับ นี่ก็ยินดีด้วยนะครับหมู นะครับถ้าได้มันจะเป็นลักษณะนี้ดูง่ายๆครับการดูว่าได้ไม่ได้ตรงนี้ช่องนี้มันจะกว้างช่องนี้มันแคบแสดงว่าไม่ได้ ถ้าช่องกว้างนี่คือได้นะครับปิดกดตรงปิดโปร โดนอายัดไปแล้ว แล้วเราก็มาออก จากระบบ นะครับเข้าไปดู เข้าไปดูครับ เข้าไปดูดิคนเนี้ย แยกหมูตะแกะได้กี่ตัว ตะกี้บอกว่าได้47แล้วใช่ไหมครับได้อีก3ตัวน่าจะประมาณ50ตัวได้ นะครับจาก27ตัวได้50ติด23เอง <laughs> ดูนะครับ ข้อนี้ไม่ต้องไปสนใจมันข้อมันเยอะ น่าเครียด <laughs> ไปดูข้อนี้กันนะครับ ไปดู 49 ตัวแต่ก็ติด ตะกี้47 49โดนโปรหลอกไปละตัวหนึ่ง ได้มาเท่านี้นะครับ49ตัว ได้มา22ตัวนะครับโอเคนะครับน่าจะได้กันนะครับ นี่นะครับ ปิดละ